แอลลี่ตอนกินก็ยังสวย เผยสเปคหนุ่มในฝันเป็นแบบคนนี้ ลูกไม้หล่นใต้ต้น เติบโตคุณภาพครบเครื่องรอบด้านจริงๆ แอลลี่ลูกสาวสุดที่รักของอ่ำอมรินทร์และอดีตภรรยาจอยอัจฉริยา ยิ่งตอนนี้โตเป็นสาวสวย 19 ปี สวยวันสวยคืนฉายแววซุปตาสุดๆ ความสวยความน่ารักของน้องแอลลี่ สร้างเรื่องทำให้หัวใจแฟนคลับรัวกับเซตภาพไปทานอาหารกับคุณแม่ พร้อมรัวช็อตกินไม่มีกั๊ก ไม่ว่าจะมุมไหนอิริยาบถไหนก็ชวนให้ตกหลุมรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น อาหารก็น่าทานจนอยากจะไปถามปักหมุดเลยจ้า สาวน้อยมหัศจรรย์ที่ความสามารถไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับน้องแอลลี่ อชิรยา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่ออ่ำอมรินทร์กับแม่จอยอัจฉริยา ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว และขึ้นแท่นเป็นลูกรักแห่งชาติ ล่าสุดในรายการปากต่อปาก EP 11 ซานิ X น้องแอลลี่ บางช่วงบางตอนซานิได้ถามแอลลี่ว่ามีสเปคที่ชอบไหม แอลลี่เปิดเผยว่ามีช่วงหนึ่งจะดูดวงใน YouTube บ่อยๆ Pick a card ดูถ้าไม่ตรงก็ข้ามเลย ตอนนั้นดูในหัวข้อเนื้อคู่เป็นแบบไหนเป็นคลิปภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็นคนที่ดูอนิเมะผมดำคิ้วหนาและชอบเต้น หนูก็ตกใจมากแล้วคนนี้ดูคล้ายมากๆ คนนี้คนนี้เหมือนจองกุ๊ก BTS หรือเปล่า ทำไมชอบคนนี้ หนูชอบ BTS ทั้งวงเลย ชอบทุกคนเลย แล้วเมนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้จองกุ๊กเป็นพิเศษ หนูรู้สึกว่าทั้ง 7 คนมีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเขาเอง เก่งมาก ชอบที่เขาอยู่ด้วยกัน 7 คนทีมเวิร์กดีมากๆ